ไม่ได้ตกกันแน่นอน
จะโมโหเว้ย นี่ยังจะมาแล้วทำไมเดินหน้าถึงวัน
กล้วยเอ้ยไม่ได้ตกแล้ว
ต้องแล้วดิเห็นบ่ดิ
โอ้แต่เปลือเล่นอะไรไม่รู้ครับนี่เอา เกือบตกไหมพี่น้อง อายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับผม วันนี้ก็มาดูสัปเหร่อสักหน่อย เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้ถ่าย รถเกี่ยวข้าว ซูมไลออนนะครับผมให้มาเก็บงานแทนป้าเหลาครับเนื่องจากว่า รถป้าเหลาลงไม่ได้ครับมันจมครับเพราะว่าผมลอกหน้าดินไว้แล้ว เดี๋ยวนี้มันเป็นเขตดินสมองเยอะมากก็เลยลงไม่ได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวไปจะไหน ใส่ไหมใส่ใส่ใส่ ใส่ ใส่ไหมใส่ เออ
กูบอกว่าซ้ายมึงยังว่าซ้ายไปทางไหนอยู่
มึงกูใส่กูขัววะท่านี่ไหม มึงกูใส่วะกูใส่วะ
กูอยู่
เออใส่ที่ไหน บอยเลี้ยวไส้บอยเลี้ยวไส้โอ้ สับเลือ สับเลือกลัวตายครับ ย่านตายกันเลยพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ใส่หน่อยนึงใส่หน่อยนึงใส่หน่อยนึง ตบใส่ตบใส่ เลย เออ เลยไปเลย ใส่ใส่ใส่ เดินหน้าเดินหน้า สัปเหร่อตกตกกันเลยครับพี่น้อง ตกกันเลย โอ้ ใช่ใช่ ลงเลยไง ถอยมาโหลดมาตกมาถอดดินแล้วนั่น มึงว่ายังเกาะฮะ มึงว่ายังเกาะ
โยกได้เออไหนมัน
ถอยเลย ลงไปลงไป เบิ่งไปลอง แท็กก็มีตกแล้ว เอาหนาไปทางพุ่นจะน้อยปากไปทางพุ่น ปากไปทางพุ่นไหม ปากไปทางพุ่น เออ เอาดากมาพี่ไหม บอทิ้งเลยตอนนั้น เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าจังหน่อย เดินหน้าจังหน่อยนึง เออเออ มันจะตกแล้วพี่น้อง พอพอถอย ถอย ถอยแล้ว <laughs> ได้ ได้ ดูดูดู มันจะตกแล้วพี่น้อง โอ้สับเปลือนี้เล่นอะไรไม่รู้ครับนี่ ถอย ถอยได้ป่ะ อู้อันตรายครับอันตราย เกือบตกครับ สัปเหร่อนี่ อ่าขึ้นไปใหม่ครับตั้งลำครับ ห้องโอ๊กโอ๊กอยู่ทั้งรถคุณครับ เฮ้ย ตกใจครับตกใจ แท็กมันเล็กกว่าพื้นหางครับต้องลงให้เป๊ะครับไม่งั้นเดี๋ยวหล่นครับ ถอยแม่ ถอย เออถอย
เฮ้ย เฮ้ยลงเถอะเนาะมันตกแล้ว
ญาติญาติ ญาติแห้ง สับเลยญาติ ญาติตายครับสับเลย โอ้ปากกางเอ้ย ว่าแต่ว่าเป็นหมอผี เปิดขาวรถลงทะเลยย่านตายมานี่แม่
เอาลงเดี๋ยวมาว่าสักทีนึงเถอะ
เฮ้
เอาลงไปมันแล้วคุณที่ได้ไปครับเอา
ย
โอ้ยเอาลงมาได้ดอกเว้ยเอามาต่อเอาลงเลยพอเอาลงแล้ว
เดี๋ยวเบียร์ไม่เคยขับเดี๋ยว
มันกลัวครับมันกลัวมันกล้าครับ
ตาขาว
เอ้ยเบิ่ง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 คาดก่อยๆลงมาขึ้นเลยครับ เออ
โอ้ยกูรู้ว่าจะจังเลย
เอาเดี๋ยวดูปรมาจารย์ครับนี่เราปรมาจารย์
ครั้งแรกคือกัน
โอ้ยโยกเลยโยกเป็นค่อยนึกตบปากแห้งเลยว่ะ
ใส่เกียร์โล่ใส่เกียร์โล่
มันมีโล่อยู่บ่วะ
เอา มาดูอาจารย์ดมบ้างครับ ว่าหันซับเรือว่ามันเป็นการแสดงครับ ว่าขาสั้นเกือบตายแล้ว ได้ไง
ไปลงไปนอนคุณแล้วว่า
เอาไปครับเสียดม ซ่อมใหญ่ครับ
ไฟมาให้ตรงแล้วว่างันนี่เป็นร่องง่ายเนาะ ก็ได้โยกพักเกินมาหน่อย
เรียบร้อยครับซับเลยนะครับยันตายว่ามัน
โอ้คือการแสดง
มันคือการแสดงแต่ว่ากูเห็นขามึงสั่นจนว่า
ทั้งคุยทั้งฝ่าโอ้ย
โยกค่อยๆนึกว่ารถไปยางแห้งมันนี่ไง
อ๋อแปลกระตั้งขึ้นบอกว่าอย่าเอาลงอย่าเอาลง
โอเคครับเราติดตามผลงานกันตอนต่อไปเนาะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ